อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันสองคน
เฮ้ย จะพูดอะไรดีอ่ะ
ไม่ไม่อยู่กันสองคนไง
เออก็ไม่
แล้วก็ แบบว่าวันนี้มันเป็นวันสำคัญไง
ใช่วันสำคัญ
วันนี้วันวันอาทิตย์ที่ ที่ไหนนะอาทิตย์ที่ไหนนะ อาทิตย์ที่ไหนนะ
เออ
ติ๊กตักติ๊กตักที่ไหนนะ
แปด แปดสิบเอ็ด
อาทิตย์ที่เท่าไหร่คะ เมื่อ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 สิบหกแล้วก็มาสิบเจ็ดวันนี้วันนี้ที่ไหนนะ อาทิตย์ที่ไหนคะ
ยี่สิบ
คุณสุภกร
ยี่สิบ
ไม่ใช่เอาอีกเอาอีกลดลงมาหน่อยนึงลดลงมาหน่อยนึง
ยี่แปด
ไม่ใช่ ลดลงมาที่นี่ ยี่สิบไปยี่แปดอะไรล่ะบอกลดลงมาอีก
หนึ่ง
ไม่ใช่มันลดเกินไป เอาเร็วๆค่ะ
แล้วอะไรอ่ะ
วันนี้วันที่วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะลูกเร็วเร็วเร็วตติ๊กตัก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 ติ๊ก
อืม ไม่มีนึกไม่ออก เฮ้ย
เฮ้ยเท่าไหร่
สอง
ไม่ใช่
อ้าว
ลดลงมาทีละแต้มสิอย่าข้ามกระโดดข้ามไปหาหนึ่งสิ อาทิตย์ที่ไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วันนี้วันที่สิบแปดใช่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
งั้นก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไว้กันละ
ลด ลดลงมาก็เป็นสิบเจ็ด
ไม่ใช่ ไม่ใช่สิบแปดถูกแล้วเดี๋ยวก่อนจูนก่อนจูนก่อน
อ้าว มาจูนทำไมอ่ะ
จูนจูนก่อนแล้วมันก็นับเลขไม่ถูกอ่ะจูนก่อน
เอ้ยไม่ต้อง
อาทิตย์ที่สิบแปดเอ๊ะวันนี้เป็นวันอะไรนะ
ผมจะความจำไม่ได้ แล้ววันอะไรอ่ะ
วันอะไรลูกวันนี้วันอะไรนะ วันนี้เป็นวันอะไรนะ
สิบเจ็ด
วันสิบแปดแล้ววันสิบแปดมันต้องเป็นวันวันอะไร
วันไหนนะ
วันสำคัญของคุณไงคุณสุปกรณ์
อะไร ผมเกิดพรุ่งนี้
วันเกิดของคุณไงวันนี้
ผมเกิดพรุ่งนี้ต่างหากอ่ะ
วันนี้นี่เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะเป็นตัวแทนไงฉันเป็นตัวแทนของเอ่อคุณรัตนา
Happy birthday to
ตัวแทนอะไร
อยู่เดี๋ยวดิไม่
you
เอาต้องเอาอีกสูตรหนึ่งของคุณ
Happy birthday เอาเหรอ
อะ
จะไปแล้ว
รัตนาก่อนเดี๋ยวสูตรของเราอีกสูตรหนึ่งของคุณรัตนาอะไรนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy
ไม่
เดี๋ยวก่อน
อันนั้น
Happy birthday
อันนั้นที่เขาสำลักอะคือคือเขาจาม
อะไร ใช่เหรอ อันนั้นจามเหรอ
มันฉุนไอ้นี่ไง
นั่นจามหรือหรือหรือสำลักบี
ที่ไหนแก
ที่คุณรัตนาเขาร้อง
ชอบออกกำลังกายอ่ะ
ใช่ใช่อันนั้นนั่นจามหรือสำลัก
ไอตอนนั้นมันลุงป้าก็ทำอาหารไม่ใช่เหรอ
ที่ว่า ไม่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 โน้ตโน้ตสูงไง Happy birthday อย่างเงี้ยฉันเป็นตัวแทนก่อนไงเออ
อ๋อเจ็บคอ อ๋อเจ็บคอ
อ่ะ Happy birthday to you อ่าน้องเบ มาเร็วมาร้องเพลงเอ่อ Happy birthday ให้คุณสุภกรหน่อยนะ คุณสุภกรนะคะ เอฟ ซี ไม่ใช่สุกรนะคะสุภกร นะเดี๋ยวจะคิดว่าเป็นสุกรอ่ะอ่ะ
เออ
อ่ะพี่บีเอาพี่พี่แบมร้องเพลงให้วันเกิดหลานหน่อยวันเนี้ย
ฮะ
วันนี้ว่าเอาไม่ถูกกันซะแล้ว
อ๋อ
นี่เธอไปทำอะไรให้
อะไร
พี่แบมเขาไม่ถูกกับเธอเห็นเขาเข้าออกร้านเขาอยู่เนี่ย
เอ้า ก็ผม ก็ผมให้หวยเขาไม่ถูกอ่ะ
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ
เออ
เธอต้องรับผิดชอบเขาแหละอย่างนั้นน่ะ
อะไรอ่ะ
เธอให้อะไรเข้าไปเรียกอะไรเข้าไป
ห้าสองหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งฉันก็โดนเหมือนกัน
เอ้า
ฉันจะเก็บเงินที่ใคร
แล้วมันออกอะไรอ่ะ
เออมันได้มันถูกที่ไหนล่ะ
โอ้ย งั้นงวดหน้าก็เอาใหม่
เธอต้องรับผิดชอบนะเธอเป็นคนให้เธอเคยพูดกับ เจเตอร์ว่าไงถ้าถ้าให้เลขแล้วไม่ถูกเจเตอร์ต้องออกให้เขาเธอก็ไม่แตกต่างกันไงเธอก็ต้องออกให้ฉันกับพี่แบม
ไม่ออกหรอก
อ้าวพูดแมวแมวงี้เนาะ
ก็ผมไม่มีตังค์แล้วอ่ะ
พูดแมวแมวงี้ โกตอง
เออ
วันนี้มาอวยพรให้คุณสุภกรหน่อย
ให้ยังไงอ่ะ
คุณสุภกรนะคะไม่ใช่สุกร
วันนี้วันเกิดเหรอ
มันเกิดวันนี้มันเกิดเขา
Happy birthday to you น้องครับ
เออ เออเออเออ บุ
อืม Happy birthday
หน้าตามขี้เหร่อ่ะ อวยพรหน่อยเหอะร้องหน่อยเพราะเมื่อกี้ร้องของของของเจ๊ต้อยไปแล้ว
ไม่เป็นไร
อันนี้ของ
เวลาผมไปไหนกลับมาดึกนี่
เอามา
มีคนรอผม
เออ
รอเปิดตู้บ้านทุกวัน
เออเออ ทำไมรับรับชอบมากไงโตแล้ว
เออรอ รอเปิดตู้บ้านพี่ต๋องทุกวัน
เออ
ไอ้พี่ต๋องกลับดึก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยแป๊บนึงเดี๋ยวอะไรนะอะไรโอ้โห
เฮ้ยหัวโขก วัน
โอ้ขอโทษโทษโทษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโก
วันนี้วันนี้วันนี้วันเกิดเนี่ย
เออเดี๋ยว
วันนี้วันเกิดเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยกับโกแป๊บนึง
เอาอันนี้มาเรื่องอะไรสตาร์ทรถเลย
เออโก โกมาเมื่อคืนใช่ไหม
มาเรื่องอะไร
วันนี้วันเกิด
ห้องอ่ะ
สุขสันต์วันเกิด Happy birthday
สุขอ่ะสุขสันต์วันเกิดวันนี้
อะไรนะ
Happy Birthday ป้าก็ร้องเพลงให้แล้วไม่รู้ไม่รู้จะให้อะไรนะเพราะว่า
อ่า
อ๋อเป็นมานานเลยเหรอ
สิ่งละสวยอ่าสิ่งละสวยอ่าสิ่งละสวยสิ่งละสวย
อ่าอ่าสวยเลยตัวอ่ะ อ่า
ผมไม่รู้ว่าจะให้อะไรก็ป้าให้คำอวยพรแล้วกันมาขอให้หนูเป็นเด็กดีเนาะ
อ่าอะไรนะ
เป็นเด็กดีเดี๋ยวปีหน้าค่อยเรียนวันนี้ไม่ได้เรียนปีนี้ปีหน้าเรียนป้าขอให้หนูอ่ะ
ขยับ
คิดอะไรให้สมหวังคิดเงินขอให้ได้เงินลูกคิดทองขอให้ได้ทอง
นานแล้ว แต่ เป็นมานานยังอาการแปลกๆเป็นมานานยังครับ
นะ
นี่แต่ผมไม่ได้คิดเลยอะ
ไม่ใช่ป้าป้าให้พรหนูไงวันนี้มันมัน
อวยพรเหรอ
วันเกิดหนูไงป้าให้พรหนูไง
ทำงานไม่ได้เลย
แล้ววันเกิดผมก็
ให้หนูอ่ะคิดดีทำดีลูกไม่ต้องอะไรมากเลยให้เป็นคนดีของสังคม
ก็ทำงานเลยไม่ใช่เหรอ
เอ้แต่ว่าแต่
พอแล้ว
หาใครอะ
ว่าผมไม่ได้
เข้าใจไหมลูก
อ๋อ
เพราะหนูเพราะหนูมีมีมีแต่หัวแต่มันสมองไม่มีไง
อ่าหูแล้วหูแล้ว ที่หนูเป็นแบบเนี้ยถ้าให้เขา
แต่ว่าผมไม่ได้คิดเลยผมได้เงินทอง
เออ
ช่วย
ได้ไงอ่ะ
เออ
มันช่วยได้
เออ
ผมไม่ได้คิดเรื่องเงิน
แต่เขาต้องอยู่เนี่ยประมาณ
เอาจูนใหม่จูนใหม่
ทองเลยอ่ะ
หนึ่งเดือนไม่ได้เสีย
จูนก่อน
แล้วให้
ตังค์ฟรี
จูนมาก่อน
ทำไงอ่ะ
จูนมาก่อน
มันโกรธนะ
ก็มันต้องสวดถอนให้
จูนไง
โอ
นี่คุณคุณคุณใช้ซิมอะไร
้
ก็ให้ใครอยู่เป็นเพื่อน
ใช้ซิมอะไร
ฮะ YouTube
นี่มันอยู่ที่คนและตกลง
YouTube
ไม่ใช่ไม่ใช่
กันยังไงแต่เราช่วยได้
เอ ไอ เอส
เอ ไอ เอส
เออ
เข้าใจยังโยโย
จะเปลี่ยนเป็นทูโมไอ้ทูมูฟให้เธอ
ไปเอาเบอร์ญาติคนเนี้ย ที่มาเมื่อเช้าเป็นญาติที่จะแวะสระบุรีอ่ะ
เธอต้องเปลี่ยนซิมใหม่ ซิมเดิมใช้ไม่ได้
ให้หมอปลาจับดู
นี่
เพราะว่าเครือข่ายไม่มีไง
มาจากสระบุรีอ่ะ
เน็ตแรงนะ
ทำให้แบบสัญญาณแบบไม่มีไงขาดขายหายไง เข้าใจป่ะ
เอ เอส เน็ตมันก็แรงนะ
เบอร์ญาติเลยเพราะว่าเดี๋ยวแวะ
อืมเข้าใจป่ะ
สวดวิญญาณให้เขาที่สระบุรีเลย
เข้าใจไหม
เขาอยู่ไหนวะ
อ่า
เข้าใจเหรอ
อืมเอานี้
เข้าใจยัง
เอ่อน้องอามวันเกิดน้องอามน้องอามอวยพรให้เอฟ
คือเคสแบบเนี้ยเราช่วยได้แต่มันต้องใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์เขาปกติแล้วแต่เขาต้องอยู่ที่นี่ไม่ได้เสียตังค์
ซี ดิ เออเออให้ ให้ให้เอฟซีหน่อย วันนี้วันเกิดผมครับ
วันนี้ก็วันเกิดผมนะครับวันที่
เข้าใจหรือยังเขาจะได้ ได้ทำงานได้
ดังดัง
สิบแปด
ปกติ
ดังดัง นี่อะไร นี่อะไร
เข้าใจครับที่อยากให้พี่หายหรือเปล่าเขาคุยกันเองถ้า
พอแล้วเท่านี้ อ่ะโอเค
อ่ะ
อยู่เราช่วยได้ถ้าไม่อยู่เราช่วยไม่ได้
หน้าเบลอเธอเลย อ่ะอ่ะพูดเลย
อ่ะ วันนี้ก็วันเกิดผมนะครับวันวันที่สิบแปดมิถุนายน
ก็ลองดูก่อน นะโอเคนะ
ครับผม
ปีสองพันห้าร้อย
ครับครับ
อะไร
หกหก
โอเค
ใช่ไหม <laughs> อ่า
<laughs> นึกว่าจะลืมพศซะแล้ว
ปีสองพันห้าร้อยหกหก
อันนี้หนูเข้าเข้าอายุเท่าไหร่ลูก
ก็ เป็นวันเกิดผมผมเกิดมาวันที่สิบแปดแล้วก็โตเลยวันที่สิบแปด
ไอ้วันนี้หนูเข้าเข้าอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุก็สิบห้าแล้วครับ
เอาค่ะสิบห้าพอดี
ใช่ครับสิบห้าแล้วต่อไปก็ไปจะเป็นสิบหกแล้ว
เออเนอะเออเออเออปีหน้าสิบหกเสร็จแล้วก็แล้วก็ต่อไปก็สิบเจ็ดสิบแปดใช่ไหม
ปีหน้าปีหน้าเดี๋ยวก็ถึง ใช่ครับสิบแปดสิบแปดสิบเก้า
เออยี่สิบ
แล้วผมก็จะหมดอายุตอนสามสิบใช่ไหม
เนอะเนอะคุณจะบอกอายุไขสามสิบเหรอทำไมมันคุณทำไมรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ไง
ประมาณ ก็ผมไม่อยากมีอายุยืนไง
อ้าว
ไม่ใช่อายุยืนแค่นี้พอแล้ว
คนเราอะลูกไม่ยืนก็นอน
พี่หนุ่งหนิง พี่หนุ่งหนิง
อืม ชีวิตมันมีสองอย่างไม่ไม่ไม่ยืนก็นอนนะลูก
งั้นผมก็นั่งเอา
หนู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 จะจะให้ให้ยืนก็นอนไม่ได้ให้นั่ง
ถ้าผมนั่งอะผมอยากนั่ง
เอาไงนั่งเอาแล้วแต่แล้วแต่เธอเออหนูเอาไงจะพรให้คุยอะไรกับ
เออ
เอฟ ซี มั้ง
ผมไม่รู้จะคุยอะไร
คุยสิคุยกับ เอฟ ซี สิว่าวันนี้มันมันเกิดผมนะครับ
อ่ะ
ผมอยากให้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็พูดตามที่ว่าความคิดของหนูเองอะลูก
วัน ผมเขาเรียกผมอะ
อืมอืม
ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าในหัวสมองผมเนี่ย
ทำไม
ผมไม่ได้คิดอะไรเลย
มันต้องต้องคิดมันต้องมีบ้างลูกนิดหน่อยก็ยังดีคนเราก็ต้องมีความคิด
ไม่แต่ ผมเป็นคนที่ไม่
ความคิดความหวังมันต้องมีบ้าง
ผมเป็นคนที่ไม่มีความคิดอะไรเลย
เออมีแต่หัวมันสมองไม่มีไงเราอะ
ไม่
เดี๋ยวป้าจะเอามันสมองปลาใส่หัวให้เขาแล้ว
ไม่ ถ้าผมจะคิดผมคิดได้แต่
ก็ไม่ค่อยจะมีมันสมองในการอะไรเลยคือมีแต่หัวเลยมันสมองไม่มี
ไม่ ไม่ถ้าผมจะคิดผมคิดได้แต่ว่าเออมันรู้สึกขี้เกียจคิดอะ
อะไรที่ขี้เกียจบอกให้ตัดไอ้คำว่าขี้เกียจออกบ้างดิอะไรก็ขี้เกียจหมดเลย
คือมันไม่อยากคิดอะ
อะไรขี้เกียจทุกอย่างเลยเคยขี้เกียจกินบ้างไหมเรื่องกินอ่ะเห็นกินเออตอบลุงหมอบ้างสิลุงหมอครับวันนี้ผมขี้เกียจกินครับขี้เกียจเคี้ยวอ่ะเออตอบมาดิ
ผมก็มีมั่งนะ
แต่เวลากินเนี่ยเห็นกินเก่งจริงๆ
อย่างหมูน่ะเอ่ออะไรนะหมูหมูกรอบที่เมื่อคืนน่ะทำอ่ะ
เออ
นั่นแหละผมขี้เกียจคี้มากเลย
ขี้เกียจเคี้ยวทีหลังก็กลืนเลยไงพอหนูขี้เกียจเคี้ยวหนูก็กลืนลงไปเลย
เออ เอามันก็ติดคอดิ
เออก็ได้น่ะสิก็มันเป็นอย่างนั้นไงมันต้องเคี้ยวจะพูดคำว่าขี้เกียจไม่ได้
งั้นก็ไม่ต้อง
เข้าใจหรือเปล่า
งั้นก็ไม่ต้องกินไง
ขี้เกียจมันใช้ไม่บางอย่างมันใช้ทุกอย่างไม่ได้ลูกเข้าใจป่ะ
งั้นก็ไม่ต้องกินไงอ่ะ
คนเราอ่ะที่คนเรามันต้องเดินก้าวหน้าต่อไปเดินก้าวหน้านะไม่ใช่เดินถอยหลังนะลูก
เอ้า
ชีวิตคนเราอ่ะต้องเดินก้าวหน้าไปจุดมุ่งหมายถึงเรามีความฝันยังไงก็แล้วแต่ลูก
แล้วถ้าไม่เดินอ่ะ
ไม่เดินก็พิการไปนั่งมันเพื่อพลาดไปต่อเป็น
อ้าวตอบเพื่อความรู้ไง
จกตาแตกอืม
ตอบเพื่อความรู้ไงไม่
อืมนั่นแหละเรื่องมีความรู้ที่ดีใจป่ะใจมา
ครับ ไม่เข้าใจแล้วผมจะถามป้าทำไม
เออมีความรู้ที่ดีนี่เดี๋ยวก่อนจับหูดิ
จับทำไม
หูมันก็ไม่แข็งมันมันรั้นอย่างนี้วะเนี่ย
เออมันก็เป็นหูมนุษย์เหมือนกัน
เนี่ย เนี่ยน้ำขึ้นน้ำขึ้นเออน้ำลง
อืม
ก่อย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 เออเนี่ยหูมันก็นิ่มอ่ะ
ทำไม เออ
อืม
ทำไม
ไม่เข้าใจไง มีปัญหาอะไรมองหน้า มีปัญหาทายมา
ผมต้องคิดโครงหน้าป้า
ทำไม ฉันไม่ให้เธอมานั่งดูโง่เฮงหน้าฉัน
ไม่ โครงหน้าหัวสมอง
หัวสมองฉันดีอยู่แล้วล่ะ
ถึงหัวสมองถึงถึงหัวจะไม่ใหญ่แต่ว่า สมองก็มีความ
เฮ้ยน้องอาร์มนอนตาสีดำแต่ของป้าสีน้ำตาลนะ
หน้า หน้าตา
เห็นป่ะ เห็นป่ะเหมือนวัวดี ลูกตาป้าสีน้ำตาล
หน้าตาดูโครงหน้า
ทำไม
โอ้โห
อันนี้มันเกิดเธอเธอไม่ได้มามองรูปร่างหน้าตาฉันหรอก
นี่มันโครงหน้าของมนุษย์เหรอเนี่ย
แน่นอน
ป้าใช่มนุษย์หรือเปล่าเนี่ย
ตอนน้องอามอ่ะตอนว่าน้องอามหลับอ่ะน้องอามจะชอบละเมอนะไอ้ตี
ฮะ
ชอบละเมอแต่เขาละเมอแบบไม่รู้ตัวไงชอบนอนคุยพูดคนเดียว ไฟย่าสวยจังไฟย่าน่ารักจังเนี่ยป้าไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ไง
ไม่
กลัวพูดแล้วเดี๋ยวอามไม่เชื่ออะไรอย่างนี้ไง
คือ คือผมกำลังคิดอยู่ว่าหน้าป้ามัน มันเหมือนกับตัวสักอย่างมันเหมือนมันไม่ใช่มนุษย์แต่หน้าป้าน่ะ
เหรออันพูดพูดดีพูดดี
มันเหมือนกับตัวสักอย่างเนี่ย
พูดอะไรดีพูดให้ดีดี
ผมมองมาหลายครั้งอะ
พูดดีดี พูดพูดพูดดีดีอ่ะพูดดิไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปกป้อง
ไม่ผมผมก็พูดดีแล้วนะ
เออเออพูดดิพูดดิพูดไปเลย
ไม่ด่าหน่อย
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออ
พูดดิพูดดีดี
จะทำอะไรเนี่ย
เออเออเปล่ามือไม้มันอยู่ไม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 ่สุขไงคนที่แบบว่าเออแค่นั้นแหละไม่ได้อะไร
อ๋อ ก็ ตัดทิ้งไป ง่ายๆ
ดูมันก็น้องอาร์มก็เหมือน เด็กทั่วไปเนาะของเด็กวัยรุ่นเนาะเราก็เข้าใจเขาเหมือนเด็กทั่วไป
ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละ
แล้วก็พูดโอ้โหอย่าอย่าหลงตัวเอง
อะไรอ่ะ
อย่าหลงตัวเองเกินไป
เอ้า
คือว่าเขาก็เหมือนเด็กทั่วไปนะคะคือคือว่า
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
เราโมพูดเล่นพูดเล่นจริงแต่มีอะไรแล้วก็บอกสอนกันเนาะน้องว่ามันก็มีมั่ง
เหมือนเหรอ
ลั้นๆเนี่ยหัวสมองเนี่ยลั้นมันก็มีบ้างนะแต่เราก็คอยเตือนเขาให้คือพูดง่ายๆว่าให้เขาเป็นเด็กดีของสังคมพอแล้วนะไม่ต้องอะไรมากมายหรอกเป็นคนดี
ไม่ผมไม่ได้คิดเลยเลย อืม
คิดดีทำดี
อะไร
ดีต่อสังคมนะไม่ใช่เป็นเด็กที่แบบ
ผมเกิดมาผมก็ดีแล้ว
เอาเหรอรู้ตัวเองเหรอ
อะไร ก็รู้สิ
ฮะ อันนี้มันมันต้องคนคนอื่นพูดนะไม่ใช่ตัวเองพูดเพราะเวลาเกิดมาตัวเองไม่รู้เรื่องตัวเองอยู่แล้ว
คนเราก็เกิดมาน่ะ
ฮะ แล้วคุณสุภกร
มันจะมีนิสัยติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยอะไร
คุณได้ยินฉันพูดไหมเนี่ย คุณสุภกร
มาตีผมนี้นะ
นี่นี่ขนาดสะกิดอย่างนี้นะ
ผมไม่ใช่ป้าต้อยนะอย่ามาตีผมทำไมอ่ะ
<laughs> นี่ขนาดสะกิดอย่างนี้นะยังความรู้สึกช้ามากอ่ะคุณสุภกรอย่าจับมือฉันสิ
ไม่ผมได้
ถ้าเธอแบบไม่ได้สุขเธอจะจับมือฉัน
อะไร
จะจับมือฉันเรื่องอะไร
อืม
เออคุณสุภกร
ขอ
<laughs> คุณสุภกรเธอจะจับมือฉันเรื่องอะไร
ขอแค่นี้แหละผม
นี่อันนี้เขาเรียกสะกิดนะสะกิดนะ
ว่าพอเดี๋ยว
อืมหน้าตามันขี้เหร่มากเด็กคนเนี้ยทำงานก็ขี้เหร่
นี่ก็
จะใช้โอกาสเออความหล่อต้องใช้เวลาอีกนานค่ะ เอฟ ซี ใช้เวลาอีกนาน มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี บ้างไหม คุยกับ เอฟ ซี เนี่ย
ผมไม่รู้ว่าจะคุยอะไรดีแฮะ ก็
เดี๋ยวว่ารอพ่อแม่มาวันนี้นะคะพ่อแม่ของน้องอามมาวันนี้ก็เดี๋ยว
เอาที่ผม
ก็คุยกันอีกทีนึง
เอาที่ผมคิดได้ก็แล้วกันนะ
คิดว่าอะไร
คิดว่า คิดเอ้ย คิดอะไรวะ
อืม
อ๋อลืมแล้วอ่ะช่างมันเถอะ
เออ สมองสมองนี่ไปหมดแล้วมั้งเนี่ยฮะ
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
หรือไง นั่นสมองเราอ่ะมันมีบ้างไหมในสมองเนี่ย
เฮ้ย ช่างมันเถอะนะ
นะลูก มีไหมสมองเนี่ย
เฮ้ยนึกออกแล้ว
อืม นึกว่าอะไรอ่ะพูดสิเนี่ยไอ้สี่เขาก็รอลุ้นรอฟังเนี่ย
เอ้าลืมอีกแล้วอะไรวะ
อืม อันนี้ดี เร็วๆ
เออดีก็ลืมแล้วเนี่ย อะไรอ่ะ ผม
คิดอะไรมั่งไหมในสมองเราเนี่ยมีความคิดอะไรมั่งไหม
ไม่ผมคิดออกแล้วแต่ว่า อยู่ผมก็ลืมนะ
อืม
ไม่รู้อ่ะ
มีคิดอะไรมั่งไหม
ไม่รู้อ่ะลืมแล้วช่างมันเถอะนะ
มีไหม
ช่างมันเถอะ
มีไหมความคิดเราอะ ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย เรื่องไร้สาระผมไม่คิดหรอก
เออเหนื่อยใจ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่กับพ่อมาวันนี้วันเกิดน้องอามนะคะวันเกิดน้องอาม แต่ไม่รู้ว่าเวลาไหน อยู่วันนี้ก็อยู่ทั้งวันถ้าไม่ได้แบบว่าไม่ได้เอ่อไปไหนก็ จะไปกับคุณหมอฟ้าเขาดีดีก็อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เขาก็
เออเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องไปฝาถูด้วย
เหนื่อยเดี๋ยวเขาก็ตื่นนอนมาเขาก็จะห่วง งานบ้านเขาล้างห้องน้ำนะคะแล้วก็ดูแลความสะอาดของเขา
ไม่ผมตื่นมาอันดับแรกเลย
เออ
ผมตื่นมาประมาณหกโมงอ่ะ
อืม
ใช่แล้วแล้วก็แบบรีบกินข้าว
ก็ก่อนที่อยู่ข้างบนตึกเนี่ยป้าต้องเรียกหนูตลอดแต่คราวนี้หนูตื่นเองได้ทำเองได้ไงเก่งนะเนี่ย
เก่งอะไร
ถือว่าเก่งไง ถือว่าหนูเก่งเพราะว่า ป้าจะไม่ปลุกหนูไม่อะไรไงเพราะว่าไม่มีป้าต้อยก็จะดูที่ว่าหนูจะตื่นกี่โมงตรงเวลาที่มามาหน้าบ้านไหมนะคะเขา
มันต้องเรียกว่า มันต้องเรียกว่ามีความ
เขาก็ตรงเวลา ขอลาก่อนเพราะว่า เออเราจะให้ เขาพัฒนาตัวเขาเองนะคะให้เขารู้เราพัฒนาตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ เขาก็ทำได้แต่ป้าย่าก็ไม่ได้เรียกเขาเหมือนแต่ก่อนที่ว่าป้ารัตนาอยู่นะคะให้เวลาดูเขาตื่นเขาก็ทำตรงเวลานะถึงจะช้านิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรแต่เขาก็ทันอยู่ทันเวลาเอ่อปัดหลัง
อะไร
เจ็ดโมงเช้า กินข้าวก่อนเนาะเจ็ดโมงแล้วก็ปัดหลัง
ไม่ผมก็ ผมจะตื่นผมก็ตื่น
เฮ้ยหันหน้ามานี่จะหันหน้าไปหาใครแหละให้คุยกับ เอฟ ซี ข้างหน้าเนี่ยจะหันไปทาง
ไม่อยากมองหน้าตัวเองไง
เออ โอ้ มีใครก็อยากมองหน้าตัวเองหรอก
เออเนี่ย ไม่อยากมองหน้าตัวเองไงก็เลยหันมอง
เออแล้วมันก็มองหน้าตัวเองนี่ที่เขาก่อนนี่เปิดกล้องแล้วนั่งเล่นหน้ากล้องทิ้งทำไมอ่ะเมินกล้องทำไมน่ะเออ
ไม่เอา
เออเป็นไง
นะ
ยิ่งดูก็ยิ่งขี้เหร่กันเนี่ยเราเนี่ย
เออ
เออ เออดูดูหน้าตามันขี้เหร่ขึ้นนะเนี่ย เออคนอะไรมีคิ้วมีคิ้วด้วยวะเออ
หน้าป้าในกล้องมันก็ไม่เหมือนตัวจริงนะ เออ ดูดิ
นะมีอะไรเราก็เล่นสนุกสนานกันไปนะวันวันหนึ่งกับน้องอาร์มก็เออ
เอาผมว่าพอเถอะ เดี๋ยวผมต้องไปฝาดถูด้วย
เตือน สิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เตือนกันอะไรกันเนาะบอกสอนกันไปเด็กเนาะก็อย่างนี้แหละไม่มีอะไรมากนะคะ ก็วันนี้ก็ให้พรวันเกิดเขาเดี๋ยวรอพ่อกับแม่เขามาอย่างเดียวนะคะแต่ว่าวันนี้ลงหมอปลาก็ให้พรไปแล้วนะคะอ่ะน้องอาร์มลา เอฟ ซี ลงลงคลิปลา เอฟซี ดิเออลงยังไงลูก
ลงคลิป อ่ะ
ลง
ก็
ลงคลิป
ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยครับ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องหมอปลาแฟมิลี่ก็ สมัครเป็นสมาชิกช่องหมอปลาแฟมิลี่ได้เลยนะครับ วิธีการสมัครก็ขวามือจะมีรูปตัว เอส ใช่ป่ะ
อืมอืม
ก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็เลือกสติ๊กเกอร์ได้เลย
อืม
มีตั้ง มีตั้งแต่ห้าสิบถึงสามพัน
อืมไม่รู้อ่ะอันนั้นอ่ะไปสมัครเอาดูในในในนั้นเอา
ใช่ มีตั้งแต่ห้าสิบถึงสามพัน
เออเออ
ถ้าใครอยากจะสมัครก็สมัครสามพันนะครับ
แหม
<laughs> ไปนะ
อ่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
<laughs>